อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับวันวลาอีกแล้วนะคะ เห็นหน้าใหญ่ๆแบบนี้ ก็เสียงแบบนี้ แน่นอนค่ะ เราต้องพบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้วันวลางกลับมาในช่วงสี่ทุ่มนะคะ ซึ่งวันวลางไปธุระมา แล้วตอนนี้สี่ทุ่มแล้วหิวมาก วันวลางไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะ แล้วที่เขาแบบรีวิวกินผลไม้ชนิดหนึ่ง มันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ แค่พูดนะ แค่พูดนะ ผลไม้ชนิดนี้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับลิ้นจี่ของเรานะคะ ลิ้นจี่เหมือนลิ้นจี่ป่าเนี่ยนะเขาเรียกลิ้นจี่ป่านะคะ ชื่อของมันก็คือมีบางคนเขาเรียกบักคอแลน คอแลนนะคะ ลิ้นจี่ป่านะคะ แล้วก็วันวลังเรียกว่าบักแงวอะไรนะคะ วันวลังก็ได้ไปหาซื้อมาจนได้ อีกบ้าหาซื้อได้ ซึ่งราคามันไม่แพงค่ะเพื่อนๆเราก็ไปหามาจนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรและแบบไหน แอนแดน สีมันจะแบบอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสีมันจะแบบ ยังไงอะ มันจะดำๆ มันจะออกแบบ มันจะเหมือนแก่แล้ว แล้วเราก็โดนลมโดนอะไรอาจจะดำนะคะ แต่ข้างในยังน่ากินนะคะ ยังไม่เน่านะ วันวลางลองดูนะคะ พอดีไปเห็นคลิปแล้วก็เคยกินบ้างวันนี้เลยอยากจะมาทำให้เพื่อนๆกินกัน ว่ามันรสชาติเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอตัวแกะก่อนนะคะ อย่างแรกเลย เราดูกันเป็นลูกนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวลองลองดูลูกที่มันสวยๆก็มีนะ ว่ากำลังซื้อมาประมาณ สองถึงสาม โหล สีมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า มันจะลูกคล้ายๆลิ้นจี่เล็กๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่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  โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย แล้วก็บีบลงไป มันก็จะได้เนื้อมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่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 เห็นไหม เราจะมาดูกันว่าเราจะกินยังไง แกะไปแกะแกะแกะ แกะแกะไปเลย ของมันจะรสชาติเปรี้ยวๆแหละ เดี๋ยวลองดู วิธีการกินนะคะ เราก็ต้องแกะแกะอ่อนแบบนี้ก่อน แกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอแล้ว ดูสิ น่ากินมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีกิน เราจะกินยังไงกันนะ อันนี้แบบ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแล้วก็อาจจะคล้ายๆแหละ แต่ว่าเวลากินแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันเวลากินแบบไหน พริกป่น เห็นไหมคะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดไปเลยค่ะ ตอนนี้วันวลางอ่ะในห้องเลยนะ วันนี้ ฝนมันตกไงเพื่อนๆ น้ำตาลทรายเห็นไหมน้ำตาลทราย วันวลางก็จะไม่ชอบหวานมากนะ เพราะว่า ลิ้นจี่ตัวนี้มันจะมีความหวานๆนิดๆ มันเป็นบางพันธุ์วันวลางเคยเจอแบบหวานมากหวานน้อยด้วยนะ รสดีค่ะ อันนี้ใครจะใส่กับหรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าเวลาชอบอ่ะ ชอบใส่ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะว่าเราจะมีแบบ น้ำอะไรอย่างอื่นอีกนะคะ ใส่ไปแค่นี้พอ ผงนัว อันนี้นะคะ ผงนัวเห็นไหม อันนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเวลาชอบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะ ไม่ต้องดราม่านะคะ ไม่ต้องแบบใส่ชูรสเยอะเออ กินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ต่อไป อันนี้ก็คือแบบจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำปลาร้าเพื่อนๆว่าเวลาใช้น้ำปลาร้าของพิมรี่พายนะ อันนี้ไม่ได้โปรโมท แต่ก็ถือโปรโมทแหละ เพราะว่าของนางก็อร่อยนะ นี่นี่นี่เหลือนิดเดียว คนนี้เหลือนิดเดียวขี้เกียจเปิดคนใหม่ เราใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยในห้องก็จะแบบกลิ่นตรูม เท้าเห็นเท้าของเซอร์โจด้วย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยเพราะเวลาไม่ชอบเยอะ จะอ้วก ล้อเล่นนะของนางอร่อย ต่อไปก็มาคนเพื่อนๆ อืม แล้วก็คนเคล้าเคล้าเลยค่ะ น่าทานมาก คนให้เข้ากันเลยนะคะ เพื่อนๆดูดูดู ตอนนี้นะคะ อยากให้แบบโทรศัพท์ของเพื่อนๆทุกคนได้กลิ่นอย่างไม่วางนะ เพราะว่าตอนนี้ปลาร้าตูมมาก นี่มันน่ากินมาก ต่อไปเราจะเริ่มการชิม เริ่มค่ะ เปรี้ยวมาก ไว้เวลากลืนเม็ดด้วยนะ บางคนเขาก็บอกว่ากลืนก็ได้ ไม่กลืนก็ได้ ถ้าเม็ดมันใหญ่เกินก็ไม่กลืนนะ คำที่สอง อื้อหือ โอ้ย อร่อยมากเพื่อนๆ มันจะรสชาติแบบเหมือนลิ้นจี่ช่ำๆ มีเนื้อให้ทานบ้างนิดๆแต่เม็ดก็มีนะคะ ขอแนะนำเด็กๆ ทานแล้วบ้วนเม็ดด้วยนะ ไม่กลืนนะ อืม ขอบวม รู้สึกว่ารสนี้เปรี้ยว ขอเติมน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลเพิ่มนะ พอเราใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เราก็จะโคนอีกนิดนึงนะ แล้วเราก็จะทานเหมือนเดิม วันวลาเป็นคนที่ชอบทานของเปรี้ยวๆ เพื่อนๆ ก็พยายามจะลงคลิปให้เพื่อนๆชมกันบ่อยๆนะ อืม ปลาร้าของนางเด็ดจริงๆนะ อืม อร่อย อันนี้คือเป๊ปซี่นะ ตอนนี้รู้สึกว่ากินไปกินมาแล้วเหมือนลิ้นแตกเพื่อนๆ ลิ้นมันรู้สึกเหมือนเราลิ้นแตกอ่ะ พูดถูกไหม กินต่อให้หมด หมดไหมมาลุ้นกัน อืม เปรี้ยวหวาน ครบรสเลยเพื่อนๆ อืม ใครสนใจ อยากชิม ทักมาหาวันวรางได้เลย นี่ มีพริกเกลือแถมนะ แต่วันวรางไม่ใส่ วันวรางทำเอง แต่เราเรียกสามีเรามาชิม เตง เตง เตงเรามาชิมหน่อยแล้ว คำเดียว เดี๋ยวเราลองให้เซอร์โจชิมดูนะคะว่า รสชาติเป็นแบบไหน หนึ่งเม็ด สองเม็ด <laughs> วันนี้เราจะมาทรมานสามี เดี๋ยวเราจะลองป้อนนะ หยดแล้ว เป็นไงคะ มาเข้ากล้องเพื่อให้เห็นหน้าหน่อยเดียว รสชาติยังไง
อร่อย
เราอาจจะอร่อยจริงไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเยอะไหม เอาที่เอาที่เต็งคิดว่าแบบ เนี่ย ลูก เต็งเรียกว่าอะไร เต็งเคยเห็นไหม เต็งเคยเห็นไหมว่ามันลูกอะไร เคย เอาเต็งเคยกินไหม เอางี้ดีกว่า
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน มันเหมือนลิ้นจี่
ใช่
มันรสชาติเหมือนผลไม้อะไร เอาอีกไหม
พอแล้วเปรี้ยว
คนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็จะไม่กินนะเพื่อนๆ โอเค ปล่อยนางไป เรามากินต่อให้หมดนะ ตอนนี้เริ่มเข็ดฟัน อ๋อ ตอนนี้รู้สึกว่าเม็ดเต็มลำไส้เลย <laughs> ไม่อยากจะรู้สึก ไม่อยากจะพูดถึงตอนที่วันวลังแบบ จริงๆเพื่อนๆ ขอกินน้ำตามก่อน ใจเย็นๆเนาะ ตอนนี้โอ้ย เหงื่อแตก เอาละกันค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ขอขอสั้นๆดีกว่านะ เพราะว่าไม่ไหว กินของเปรี้ยวมันก็เยอะนะ แต่ว่าอันเนี้ยล็อตเนี้ยรู้สึกที่วันวลังสั่งมานะมันจะแบบเปรี้ยวเข็ดฟันเปรี้ยวแบบ เวลาถ้าเรากินแล้วเราไม่กลืนเม็ดอะมันรู้สึกเหมือนเรากินไม่อิ่มเหมือนเราแบบ อมๆดูดๆเฉยๆ เพื่อนๆที่ชอบคลิปของวันวลางนะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้วันวลางด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมวันวลางผ่านช่อง YouTube นะคะ ก็สามารถไปกดติดตามและรับชมกันได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Story Baanna Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไม่มีใครกินกับเราแล้วตอนนี้นะ